ยกคันเร่งแล้วค่อยเลี้ยว ยกคันเร่งกันเลย เลี้ยวให้สุด เลี้ยวให้สุดเลยเลี้ยวซ้าย งั้นแหละ ตรงแล้วค่อยเร่งไป เฮ้ยยกคันเร่งก่อนแล้วค่อยเลี้ยว <laughs> เลี้ยวซ้ายอย่างเดียว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบิดให้สุดบิดให้สุด ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวาซ้าย บิดให้สุดแล้วก็เร่งหน่อย เร่งอีก พอเลยแล้วแล้วก็เร่ง อะไรกำไปเฉย นะ ยกคันเร่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้าย เลี้ยวให้สุดเลย อ่ะตรงแล้วบอด ซ้ายหน่อยตรงแล้ว บิดคันเร่งดิไม่ต้องเลี้ยวแล้ว เลี้ยวซ้าย บิดให้สุดแล้วกำเลี้ยวซ้ายดิ ดับเลย <laughs> อะไรวะ
เอาไปเก็บ